สวัสดีค่ะพี่ขวัญเกซี่นะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ในเกม Minecraft ดิใช่ค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาเล่นกันต่อค่ะทุกคนใน random skyblock นั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ขวัญก็คิดว่าเรานะคะจะมาสร้างบ้านกันนั่นเอง ซึ่งบ้านของเรานะคะ ทุกคนก็จะเป็นบล็อกนะคะ ที่ผสมกันมั่วไปหมดเลยนะคะ ทุกคนเป็นเพราะว่าเราไม่อยากจะใช้ไม้สร้างบ้านค่ะทุกคนไหนๆก็แบบว่าเราเล่นแบบ random skyblock ใช่ไหมทุกคน มันก็จะเป็นบ้านแบบ random นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะใช้ที่ขุด iron ของเรานะคะ ไปขุดหาเพชรหาแร่กันด้วยนะคะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มสร้างบ้านกันก่อนดีกว่านะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็มีบล็อกประมาณนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งพี่จะใช้บล็อกนี้นะคะ เป็นบล็อกแบบฐานประตูบ้านดีกว่านะคะ ทุกคน เพราะว่าเราเดินเหยียบใช่ไหมมันจะมีเสียงค่ะทุกคน ซึ่งมันแบบชอบอะชอบความแบบมีเสียงของมันนะคะ โอเค เราก็จะเอาไว้ตรงไหนดีอะ ประตูบ้านประมาณนี้ละกันค่ะทุกคน บ้านของเราก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ โอเค วางไปเลยฮะ นี่ เวลาเดินเข้าบ้านมันก็จะมีเสียงนะทุกคน เห็นปะ ชอบความแบบมีเสียงนะคะ โอเค ต่อไปก็เราต้องเอาของนะคะทุกคนมา เอาบล็อกมา เราจะเป็นบล็อกแบบ random นะทุกคน บอกเลยว่ามีทุกบล็อก <laughs> มีทุกบล็อก จะไปยังไงเนี่ยทุกคน มีกระจกไหมอ่ะ มี อันนี้เป็น powder ก็จะเป็นบ้านแบบเรียบง่ายนะทุกคน เพราะว่าเป็นบ้านแบบ random โอเค ขอทุบเตียงก่อน เดี๋ยวเราจะย้ายเตียงไว้ในบ้านดีๆนะทุกคน แล้วก็กล่อง ที่แบบว่าวางมั่วหมดเลยนะทุกคน <laughs> วางมั่วหมดนะ มันจะมีแบบบางบล็อกที่มันมีเยอะนิดนึงอ่ะทุกคน อ่ะ อันนี้ cobblestone ธรรมดา อันนี้ดิน มีดินด้วยละกัน อ่ะ เอ๊ะ เป็นไงทุกคน เวลาเดินเข้าบ้านก็จะมีเสียงติ้งติ้งจริงๆด้วยนะ โอเค ประตูของเราจะทำเป็นประตูอะไรดีอะ jungle oak หรือว่า spruce เอาเป็น jungle แล้วกันค่ะทุกคน เป็นประตู jungle เอ๊ะ ก็ยังมีเสียงเดินอยู่นะทุกคน ได้แล้วก็เดี๋ยวหากระจกนะคะมาใส่ แล้วก็ต้องต่อเติมข้างบนด้วย <laughs> น่าจะยังทำไม่เสร็จนะทุกคน คิดว่าเราอาจจะต้องไปหาพวกบล็อกมาเพิ่มด้วยนะเนี่ย โอเค เท่าที่ได้ก่อนละกันนะคะทุกคน เอาเท่าที่ได้ อ่ะ โอเค วางแบบสุ่มๆนิดนึง ไปครับ เดี๋ยวเราวางเตียงก่อน ห้องนอนของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเค แล้วก็มีกล่องสำหรับการเก็บของนะคะทุกคน ก็ห้องเก็บของก็ตรงนี้ละกัน อันนี้จะเก็บแบบพวกของสำคัญพวกแร่อะไรพวกนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปขุดแร่กัน เดี๋ยวเราจะไปขุดบล็อกนะคะ จาก skyblock ตรงนี้กัน ไปฮะ มาแล้วมาแล้ว ขอบล็อกทุกอย่างเลยละกัน อุ้ยบล็อกเยอะแล้วทุกคนที่นี่ ไม้ก็เยอะด้วย อุ้ย อันนี้เยอะอยู่นะเนี่ย บล็อกสีม่วงเนี่ยไปฮะเอาให้หมดโอ้ยแต่ใบไม้เอาไปไม่ได้ทุกคนเราจะต้องหา iron เพิ่มอ่ะขุดเพชรไปเลยละกันนะคะทุกคนนี่เพชรเม็ดแรกของเราวู้ฮู้ได้มาแล้วเพชร1เม็ดของเรา ชิลชิลมากตอนนี้พี่กลัวตกด้วยเนี่ยตอนเนี้ยเราต้องแบบว่าขุดแบบระมัดระวังนิดนึง <laughs> ชั้นหนังสือ โอ้ดิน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 ต้องการฮะโอเคทุกคนมีความแบบกลัวๆนิดนึงตรงนี้ไปงั้นเรากลับบ้านเราก่อนโอ้โห บ้านเราก็คือแบบเป็นบ้านที่แรนดอมจริงๆนะ <laughs> โห มองเห็นถึงความสวยแล้วเนี่ยทุกคนแค่นี้ก็คือแบบว่าเห็นถึงความสวยละโอเคเก็บเพชรไว้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็มาวางบ้านกันต่อทุกคนโอเค นี้เราจะทำให้เป็นอย่างนี้มันจะดูสวยงามนะทุกคนแล้วอันนี้ละกันรู้สึกมันจะสร้าง <laughs> ยากกว่าการที่แบบเราสร้างบ้านปกตินะแบบโดยการใช้ไม้อะทุกคนอันนี้คือเหมือนเราแบบต้องมานั่งเลือกบล็อกให้มันแบบแตกต่างกันอะมันเลยมีความแบบว่า สร้างยากนิดนึงโอเคนี่อันนี้วางตรงนี้อันนี้วางตรงนี้สลับกันไปครับสีแดงวางตรงนี้สีเหลืองวางตรงนี้ฟางข้าวเราจะเอาวางไว้ดีไหมอะวางไว้ก็ได้คิดว่าเขาน่าจะให้เรามาเยอะอยู่นะบล็อกไม้วางได้ ตื่นเช้า อุ้ยบ้านของเราใกล้ความจริงแล้วทุกคนก็เหลือแค่หลังคาแหละตอนเนี้ยเหลือแค่หลังคามันก็จะกลายเป็นบ้านของเราแล้วนะกินอิ่มเราเก็บไม้ที่เราได้มาแล้วก็พวกหนังสือนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นห้อง enchant นั่นเองนะตัวเนี้ยของเราตรงนี้ก็ถือว่าเจริญเติบโตเร็วมากค่ะทุกคนมีแตงโมข้างบนด้วยนะแต่ว่าเหมือนเราจะต้องปูพื้นนิดนึงอะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันร่วงอะของมันจะร่วงลงพื้นอะดิโอเค แตงโมของข้า ฮ่า พี่คือแบบพี่กลัวมากพี่กลัวร่วงอะ <laughs> พี่กลัวร่วงพี่จะกดชิปอยู่ตลอดเวลาทุกคนเพราะพี่กลัวโอเคเราสามารถที่จะขุดได้แค่ถึงตรงนี้นะทุกคนลงไปอีกชั้นหนึ่งก็คืออุ้ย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 ตกใจหมดเมื่อกี้มือพลาดไปโดนมือพลาดไปขุดอ่ะไม่ตั้งใจจะขุดนะจริงป่ะมือพลาดไปโดนอ่ะชั้นล่างเราไม่ได้นะทุกคนชั้นล่างไม่ได้เดี๋ยวร่วงรอดค่ะทุกคนเกาะนี้ถือว่าเราเคลียร์ละเราจะไปเกาะต่อไปกันดีกว่า ทุกคนเห็นนั่นไหมมีเพชรใช่แล้วค่ะเราจะไปหาเพชรกัน ต่อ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 อุ้ยโอ้ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย มันเสียวนะ สแลบมันชอบเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยทุกคนพี่เลยไม่ค่อยชอบวางสแลบอ่ะมันชอบไปเบิ้ลลงข้างล่างอ่ะแล้วมันจะแบบว่าเหมือนเราจะร่วงอ่ะพี่เลยแบบไม่ค่อยกล้าวางไวๆอ่ะกลัวตกอ่ะ เสียว <laughs> ใจหายเลยอะเมื่อกี้ คิดว่าตกซะแล้วคือถ้าเราตกคือแบบว่าทุกคนคือจบเลยนะ เพราะว่าเรามีแบบที่ขุด iron อะเราต้องหาแบบเราต้องหา iron ใหม่อีกอะคือมันยากมากนะ การที่เราจะหา iron ได้ครบ3อันเนี่ยโห ถึงแล้วค่ะทุกคน Random Skyblock เกาะต่อไป โอเค เราจะขุดเพชรเลยค่ะ ได้เพชรมาอีกแล้ว แล้วก็ทำการขุดต้นไม้ random ของเราเลยนะทุกคน <laughs> ต้นไม้อะไรครับเนี่ย หน้าตาแปลกจังเลยน่ะ ข้างบนมีทองด้วย ทองที่เราแบบว่าดูผิดเป็น iron <laughs> เรามองผิดเป็น iron จริงๆนะทุกคน มองไกลๆมันเหมือนกันเลยอะต่อไปก็เคลียร์พื้น skyblock นะคะทุกคน เฮ้ยแบบนี้ที่ขุด iron เราจะพังเร็วปะเนี่ย เราน่าจะต้องทำที่ขุดหินมาใช้นะทุกคน ไม่งั้นที่ขุด iron พังแน่เลยอะเราใช้ของไม่ค่อยถูกด้วย <laughs> อุ้ยเสียดายทุกคนข้างล่างเป็น lapis ที่เราไม่สามารถที่จะขุดได้ เพราะถ้าขุดลงไปก็คือร่วง มันก็จะขุดได้แหละทุกคน แต่ว่ามันจะเข้าตัวเราทันหรือเปล่า ลองดูนะอึ๊บ เข้าตัวฉันมา โอเค เข้าตัวทันอยู่ ได้ lapis มาฮะ ไปและกลับบ้านดีกว่า เฮ้ย บ้านของเราสวยจังเลยทุกคน <laughs> ชมบ้านตัวเองก็เป็นเนาะ บ้านสวยมาก ต่อไปก็จะเหลือทำหลังคานะทุกคน โอเค อันนี้เป็นของที่เราขุดมาได้นะ เป็นพวกแร่ต่างๆนะ โอ้ดูดิ ดูชิ้นส่วนแรกของเราดิ ได้มาน้อยมากๆเลยอะได้ iron มา1ค่ะทุกคน ทอง1 แล้วก็ตอนนี้มีเพชร2นะคะ เหมือนว่าจะมีเกาะหนึ่งจะเห็นเพชรอยู่ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปหากัน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำหลังคาบ้านให้เสร็จกันเลยดีกว่านะทุกคน เฮ้มาทำหลังคาบ้านให้เสร็จกันดีกว่า ยังไม่เสร็จอะทุกคน หลังคายังแหว่งอยู่เลยอะ โอเค เหมือนเราจะต้องไปหาบล็อกเพิ่มนะคะ มีเกาะตรงนี้ที่เราต่อไปแล้วโอ้โห ตรงนี้ก็ขุดได้นะทุกคน เฮ้ย นี่ไง มีเพชรอีก1เม็ดนะคะ เราจะได้แบบว่าเพชรครบสักทีทุกคน ขอต่อขึ้นนิดนึง จะขุด emerald วู้ฮู้ แล้วก็เพชรของฉัน ว้าย ไปแล้วค่ะทุกคน ล่วงไปแล้ว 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 มาถึงเกาะต่อไปครับ โห เกาะนี้บล็อกเยอะมาก คือต้นไม้มันใหญ่มากอะทุกคน ต้นไม้มันใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงไหนดี หุย มีเพชรด้วย มีเพชรแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ โอเคเลย ขุดเพชร โอ้ย มี iron อีก โห ขุดเลยครับ iron อุ้ยมีทองด้วยทุกคน เฮ้ย เราลืมไปทุกคน ที่ขุด iron จะพังนะเนี่ย ขุดไปขุดมาจะพังไอ้ที่ขุด iron เนี่ย มันจะพัง มันจะพัง พอหรือยังอ่ะ โอเค น่าจะพอแล้วทุกคน บล็อกสำหรับการสร้างบ้าน ชาดา เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่คือบ้านของพี่ขวัญนั่นเอง เป็นบ้านแบบ random นั่นเองนะคะทุกคน random block อะทุกคน <laughs> อันนี้เราจะเป็นหน้าต่างนะคะทุกคนแต่ว่าเปิดโล่งไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม่มีกระจกนะคะทุกคนถ้าเกิดมีกระจกก็จะเอากระจกมาใส่นั่นเองนะแต่ว่าเปิดโล่งไว้แบบนี้ก็สวยนะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าไปพี่ก็สร้างบ้านสวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ชมตัวเองอีกแล้วข้างในบ้านนะคะเดินเข้ามาจะมีพรมที่มีเสียงที่แบบเดินไปเดินมาก็จะมีเสียงแบบติ้ง ติ้งนะเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะทุกคนเข้ามาในบ้านก็จะมีตรงนี้สำหรับเก็บของนะคะแล้วก็มีเตียงนอนของเราตรงนี้นะ ในบ้านอาจจะมืดนิดนึงนะคะทุกคนอ๋อนี่เราสามารถทำไฟได้นะคะทุกคนโอเคขอเก็บแร่ไว้ก่อนนะทำไฟทำไฟทำไฟ นี่เรามี glowstone อยู่นะคะทุกคนโอเค ทำเป็นไฟได้นะไฟของเราจริงๆอยากจะให้มันแบบเป็นโคมไฟลงมาแต่พี่ว่ามันน่าจะเกะกะนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนบล็อกให้มันกลายเป็น glowstone สว่างและเห็นไหมแค่นี้บ้านของเราก็สว่างแล้วค่ะ อุ้ยทุกคนดูบ้านสวยบ้าน random แบบสวยมากโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหาแร่เพิ่มดีกว่านะคะทุกคนตอนนี้ก็พอจะมีแร่อยู่นะอ๋อทุกคนมีทรายอยู่ตรงนี้3อันนะแต่พี่คิดว่ามันอาจจะได้ใช้งานในภายภาคหน้าพี่ก็เลยคิดว่าเอาไว้งี้แหละ <laughs> คือแบบยังไม่อยากจะเอาไปทำเป็นกระจกอะอยากได้เพิ่มก่อนแต่ว่าตรงเนี้ยวางไว้คือมีแค่มีทรายแค่3บล็อกตรงนี้นะนอกนั้นคือไม่มีแล้วโอเคต้นไม้ก็คือแบบโตไปหมดแล้วยังไม่ได้เก็บเลยโอเคค่ะปลูกดินเพิ่มนะปลูกดินเพิ่มขยายพื้นที่ก่อนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ฟาร์มของเรานั่นเองนะทำ slab ก่อนค่ะเดี๋ยวเราอาจจะต่อไปอีก1เกาะนะคะทุกคนในวันนี้เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเราก็หาเพชรมาได้4เม็ดนะคะทุกคนแล้วก็มี lapis 18นะคะมีทอง2 iron 2แล้วก็มี emerald อีก1นั่นเองนะอุ้ยก็มีเยอะอยู่นะทุกคนเขอทำที่ขุดหินเพิ่มอีก1อันเราจะต้องเก็บ iron ไว้ใช้แบบสำคัญจริงๆนะทุกคนที่ขุด iron อะ เราจะไปเกาะไหนกันดีนะ โอ้โหเกาะตรงนี้ไหมทุกคนน่าจะใกล้สุดแล้ว ไปเกาะนี้กันดีกว่า โอเค เกาะนี้จะมีแร่ให้เราหรือเปล่าวันนี้เราจะมาหาแร่นะทุกคนไหนดูซิเกาะนี้มีแร่เปล่าเฮ้ยเกาะนี้มันดูเป็นเกาะธรรมดาเลยอะไม่มีแร่อะไรเลยอะทุกคนโอ้โหเกาะนู้นมีกล่องเกาะนู้นมีกล่องแล้วก็มีเพชรทุกคนเห็นเพชรปะมี2เม็ดเลยนะน่ะเกาะนั้นน่ะโห อันเนี้ยน่าไปมากๆเฮ้ยเกาะนั้นก็มีเพชร2เม็ด นี่เราแบบเลือกผิดอะทุกคนเลือกมาแบบrandom skyblock เกลือๆทุกคน <laughs> เกาะนี้เกลือจริงเกาะนี้เกลือจริงเกาะนี้แทบจะไม่อ้าแตงโม โอเคทุกคนแล้วก็ขุดของไปก่อนละกันเหมือนจะเป็นแบบเป็นบล็อกธรรมดาเลยจริงๆอะทุกคนเกาะนี้ไม่มีแร่เลยเกาะนี้ไม่มีแร่แบบซุกซ่อนอยู่เลยน่ะเอ้ามี iron 1อันโอเคโอเคโอเค อย่าล่วงนะ iron เข้าตัวฉันโอเค โอ้มี iron ให้เรา1ค่ะทุกคนก็ดีอยู่ดีอยู่คิดว่าจะเกลือซะแล้วอ๋อพังก่อนนี้ก็ไม่ได้เกลือนี่ทุกคนมี iron ทั้งสองแน่เอามาดิฮะโอเค เฮ้ยพี่ว่าพี่จะไม่ใช้ที่ขุด iron แต่พี่ก็ใช้ซะงั้นอ่ะมันจะพังแล้วเนี่ย <laughs> มันจะพังแล้วที่ขุด iron เราเนี่ยโอเคทุกคนก่อนนี้ไม่น่าจะมีอะไรและกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า อุ๊ย อุ๊ยที่บ้านมีเพื่อนมาหาสวัสดีว้ายเพื่อน เพื่อนอย่าทำร้ายเราไม่ต้องเอ้ย อุ้ยอุ้ย มันมีแมงมุมด้วยเหรอปิดประตูดิ <laughs> แมงมุมมาจากไหนอะโอ้ยทุกคนโอเคเราต้องคราฟของก่อนทำดาบก่อนสู้ไม่ได้นี่ทุกคนดาบหินมาละ ฮ่าฮ่าฮ่า มาดิมาดิมาดิ โอเคแมงมุมไปไหนแล้วเอาแมงมุมขยุ่มหลังคา ว้ายมี skeleton ข้างบนโอ้ย ลงมาจีแน่จริงอ่ะแน่จริงหรือเปล่าแน่จริงก็ลงมาจะไปอยู่ข้างบนทำไมเนี่ยบนหลังคาบ้านฉันมันดีใช่ไหมล่ะก็เลยอยากอยู่เนี่ยฮะมันอยู่บนหลังคา <laughs> มันอยู่บนหลังคานอนไม่ได้ มันอยู่บนหลังคา ฉันนอนไม่ได้ ยังอยู่บนหลังคาอยู่โอเคเราต้องล่อมันลงมาข้างล่างลงมาดิโอ้ยไม่แน่จริงนี่หว่ายิงอยู่ข้างบนยิงอยู่ข้างบนทำไมไม่ลงมา ฮะ ยืนบนหลังคาชิวเลยนะนายเนี่ยลงมาโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 หลบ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 จุ๊บนี่แน่ โอ้ยป่านายจะตายฉันก็เกือบตายเองซะละมีแมงมุมอยู่ข้างบนนี่ไงทุกคนโอเค ต้องมาเคลียร์ก่อนหลังคาบ้านของเราเฮ้ยนี่แน่ ตกลงไปเลย เฮ้ยยังปีนขึ้นมาอีกนะ นายเนี่ย โอเคเคลียร์แล้วทุกคนเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วขอนอนก่อนเดี๋ยวไม่ได้นอนฝันดีครับโอเคค่ะทุกคนเท่ากับว่าวันนี้นะคะเราหาแร่มาได้ประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือมีเพชร4เม็ดนะคะมี lapis 18 อันนะคะแล้วก็มีทอง2 iron 4นะคะแล้วก็ emerald 1นั่นเองนะ ถือว่าก็ได้อยู่นะคะทุกคนแล้วก็มีบ้านของเราที่แบบว่าสร้างเสร็จและสวยด้วยไม่มีใครชมก็ชมตัวเองนั่นแหละ <laughs> คือบ้านก็สร้างเสร็จแล้วนะคะสวยด้วยนะทุกคนดูสิ เป็นบ้าน random ที่สวยมากเลยนะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ